โอเคก็สวัสดีทุกคนรับชมใน All Star Tower Defense นะผม วันนี้ก็จะมารีวิวตัวละครในตู้อีกตัวหนึ่งนะผม อยู่ไหนวะ คราวหลังเพิ่มแถบฝั่งนี้บ้างนะ กูเพิ่มอยู่ฝั่งเดียว คุโรปิก้านั่นเองตัวนี้ จะสังเกตว่าคุโรปิก้ายังไม่มีร่างพัฒนานะผม ซึ่งเขาจะเพิ่มมาในอนาคตนะผม ของคุโรปิก้านะ จริงๆก็มันก็เป็นตัวที่เข้าเกมมาตั้งนานแล้ว แล้วก็เพิ่งมาปล่อยเป็นเวอร์ชัน Stardust นะผม ก็ผมไม่ได้มีคุโรปิก้าใน ID อยู่แล้วนะผม ผมน่าจะไม่ได้กดเอาไว้นะซึ่ง ID นี้ผมกดออก รัวๆนะผม ใน ID หลักผมไม่ออก ฉะนั้นแล้วผมก็จะรีวิวใน ID นี้นะผม แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะผม เพื่อไม่ให้มันมาเดี่ยวๆนะผม ก็คือเป็นตัวจากโค้ดนั่นเอง ซึ่งโค้ดนั่นก็คือ เดี๋ยวแปะไว้ในใต้ description นะผม โค้ดนี้นั่นเอง เป็นโค้ด YouTube นั่นเอง โค้ดนี้ มันเป็นโค้ดตัวละครนะผม ไอ Emperor นะผม skin ไม่ใช่ skin นี่ มันเป็นตัวละครโจโจ้นะผม ไอตัวเปิดนะผม โฮโฮสนั่นเอง เพิ่งนึกชื่อออกเมื่อกี้ โฮโฮสนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าโฮโฮสเก่งยังไงนะผม เป็นตัวจากโค้ด ฉะนั้นแล้ว ไม่ต้องคาดหวังสูงนะผม มันจะเอ๊ะ เดี๋ยวนะ Attack Speed 0.2 เลยเหรอ เอ้ย เฮ้ย ตัวนี้คาดหวังได้ว่าจะเก่ง อาจจะนะ อัพ max ไปเลยแล้วกัน ก็คงจะคาดหวังว่ามันเก่งได้ระดับหนึ่งนะ หวังว่าจะไม่ได้คาดหวังสูงไปนะ ก็เหมือนเดิมนะผม เราจะไม่เอาขึ้นไหลนะผม จะได้ดู damage อย่างเท่าเทียมกันนะผม ผมขี้เกียจมานั่งหา ตัวที่ได้ buff เท่ากันนะผม ซึ่งมันทำยากไป ผมไม่ทำอย่างนั้น โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะผม เราจะไปรีวิวตัวเลยแล้วกัน มา เรามาเริ่มที่โฮฮอสก่อนแล้วกัน เอ้ย คูรูปิก้าก่อนดีกว่า คูรูปิก้าทำไมวงเป็นอย่างนี้เนี่ย เป้าเดี่ยวเหรอ เป้าเดี่ยวเลือดไหล5วิ ลองดูก่อนมา ว่าเป็นยังไง เป็นตัวตีเลือดไหลนะผม ปาโซ่ออกไป 1,000 ได้ damage ตอนนี้ข้อเสียที่รุนแรงที่สุดคือเป็นเป้าเดี่ยว 4,500 ตีช้าลงแรงขึ้น เป็น AOE ละ โอเค รอดจากหายนะละ แต่ก็คงไม่ต้องคาดหวังในการเล่น 5 ดาวนะ ฉะนั้นแล้วก็ ขอดู stat ก่อนนะ stat นี้ไม่น่าจะได้ตอนเล่นสุ่มแน่ๆเลย ก็มีการควงโซ่แล้วก็ปาไป อีกรอบหนึ่ง ควงโซ่ แล้วก็ปาออกไป โอเค ไม่มีอะไรมาก 9,000 12,000 20,000 stat นี้ ราคานี้ เอาตามตรงนะ ไม่เก่งมาก แต่ถือว่าเล่นได้ แต่ไม่เก่ง แต่ 5 ดาวอาจจะเป็นตัวที่เก่งแล้ว ใน stat 5 ดาวเนี่ย แต่ผมไม่ได้คาดหวังอะไรอยู่แล้วนะ ฉะนั้นไป มา เรามาดูตัวโค้ดดีกว่า ตัวโค้ด กับ Attack Speed ระดับนี้ ขอดูหน่อยดิ ว่าเป็นยังไง เลี้ยวงโจมตีเหมือน J-Not อาจจะมาแทน J-Not ได้หรือเปล่าใน damage 1.71 เนี่ย ก็เป็นตัวที่ยิงเร็วนะผม ปิ้ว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 อันนี้ไม่ได้คูณ3นะ ถ้าคูณ3เร็วกว่านี้อีก ปิ้ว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  auto ตามนี้ 2,000 ได้ damage เพิ่มขึ้น โอเค อันนี้แย่ละ ไหนๆดูซิมันมาทดแทน damage ได้หรือเปล่า วงแบบนี้ ก็พอได้มั้ง ก็เป็นการยิงปิ้วๆเป็นเส้นตรงอย่างนี้แทนนะผม 7,000 12,000 เขาไปไวนิดนึง คลิปนี้มันจะจบไวจริงนะเนี่ย ถ้าไปไวกว่านี้ อันนี้กลายเป็นยิงแบบนี้แทน โฮฮอส 17,000 สุดแล้ว เอ๊ะ ตัวนี้มันควรจะตีแอร์ได้ ถ้าตีแอร์ได้มันจะเจ๋งกว่านี้ อันนี้คือมันไม่เก่งนะครับ มันไม่เก่งนะ stat อย่างเงี้ย ถ้าเล่นต้นเกมมันก็วางไม่ได้ด้วย มัน 650 ข้อเสียอย่างเดียวคือมันตีแอร์ไม่ได้นะผม นั่นแหละ เลยเป็นปัญหา ตัวที่เล่นต้นเกม แล้วตีไวอ่ะ มันควรตีแอร์ได้ เพื่อจะลง โหมด tower นะผม แต่อย่างเงี้ยมันไม่เก่งใน tower แน่ๆ ด้วยความที่มันตีแอร์ไม่ได้ ราคาเนี้ยมันมีตัวที่ ตีแอร์ได้ มันคือคูลเลอร์ แต่คูลเลอร์ damage ก็ใกล้เคียงกับไอตัวนี้ด้วย วงประมาณนี้ อาจจะเล็กกว่าปะ ระยะโจมตี 100แต่มันเก่งนะสำหรับตัวฟรีเนี่ย เป็นตัวโค้ดเนี่ย โอเค แล้วก็อีก2โค้ด เดี๋ยวทิ้งโค้ดไว้แล้วกันว่ามีตัวอะไรที่น่ากดบ้าง โค้ด ผมจะทิ้งโค้ดไว้ให้แล้วกัน ไอคลิปก่อน ไอคลิปรีวิวตัวก่อนนั้นเนี่ยผมก็ แปะโค้ดไปแล้ว แต่ผมไม่ได้แปะโค้ดที่3นะผม เพราะผมไม่รู้ว่าโค้ดมันคืออะไรนะ มันไม่มีใครบอก โค้ดแรก ผมไม่ได้พูดถึงในคลิป โค้ดนี้ 7,300 กับ 400 Stardust ตึงๆนะผม เยอะมาก โค้ดที่2ก็คือ โค้ดนี้ วิดีโอโค้ดนะผม อันนี้คือโค้ด ทำไมอันนี้ใส่ไม่ได้วะ อ๋อ เป็น5ต้องแก้นิดนึง เป็นเลข5นะ ผมแก้โค้ดก่อน แล้วก๊อปเข้ามา โอเค ก็ตามนี้นะผม มา สิ่งสุดท้ายที่เราจะทำก็คือการ buff นะผม มาดู stat เต็มกันนะผมโฮโฮล่างนี้แหละ จริงๆ2ตัวนี้ราคาใกล้เคียงกันนะ มา buff 300กันนะผม 1.25 กับ 3 ล้าน ถ้ามันตีแอร์ได้มันจะเก่ง แต่น่าเสียดายที่มันไม่ตีแอร์ แต่เอาไงไม่ เอายังไงกับตัวฟรีวะมันก็เก่งแล้วนะตัวฟรีเนี่ย ไว้เจอกันในคลิปหน้าผมสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายผม